โลกาภิวัฒน์ 1 ซากเด็กทารกแรกเกิด หมกอยู่ในถังขยะพลาสติก ผลพวงของความคุคั่งแห่งตัณหาราคะไฮเทค คนหนุ่มสาววันนี้ มีชีวิตอยู่ในสมาร์ทโฟน ผลพวงอันมหึมา ที่นักลงทุนแฮปปี้ ผู้เฒ่าชรา คืบคลานอยู่กับกะลาบนสะพานลอย ด้วยเรี่ยวแรงอ่อนล้าหน้าร้านแม็ก น้ำตาคลอเบ้า กับความหิวเศร้า ใต้ตึกระฟ้า ตำนานแก่เก่าของผู้ชราถูกรถไฟลอยฟ้าบดบังจนมิด คนหนุ่มสาววันนี้ เริงร่าอยู่กับโลกโซเชียล ลมหายใจของเธอและเขา ถูกโยงใยในอินเทอร์เน็ต ความรักความเมตตาปราณีของพวกเขา มันเป็นเพียง display โอ้ ผู้คนแห่งยุคโลกาภิวัตน์ ต่างจมอยู่ในชักโครกระบบออนไลน์